พื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านทั้งหลาย ก็ขอเชื้อเชิญนะครับ เจริญศรัทธาบุญกับสายทานศรัทธาที่ท่านทั้งหลายได้เดินทางมายังสถานที่อันเป็นมงคล สถานที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อโตวัดหลักสี่ราชสโมสรนะครับ แล้วก็สำหรับในช่วงนี้นะครับ ก็จะได้สับเปลี่ยนในส่วนของผู้ประชาสัมพันธ์ที่จะได้บอกกล่าวกองการบุญกองการกุศล ในลานบุญวัดหลักสี่ราชสโมสรแห่งนี้สืบต่อไปครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ท่าน ผู้ที่ขับรถหมายเลขทะเบียน1กไก่พพาน8096 กรุงเทพพระมหานครนะครับ1กไก่พพาน8096 กรุงเทพพระมหานคร ช่วยไปขยับรถของท่านด่วนตอนนี้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่ส่งข้อมูลมาให้นะ เพื่อความสะดวกสบายทุกๆท่านนะครับ ช่วงเช้าๆวันนี้ ก็มีสาธุชนหลั่งไหลกันมาเยอะมากมาย ตั้งแต่เช้าแล้ว เพราะว่าวันนี้เป็นวันพักผ่อน แล้วก็ งานปิดทองขอพรพ่อโตก็ เริ่มนับถอยหลังแล้ว เพราะว่าครึ่งงานมา เป็นที่เรียบร้อย ช่วงนี้ก็ ต้องนับถอยหลังกัน วันนี้เป็นวันที่ 6 ของงานแล้ว งานจะมี 9 วัน 9 คืน แล้วก็เป็นวันพักผ่อนด้วย สาธุชนก็ ทยอยกันเดินทางกันมาตั้งแต่เช้า นะแล้วก็ไม่ขาดระยะ ก็จะเห็นว่า มากันอยู่โดยตลอด มาเป็นระเบียบเข้าคิวเข้าแถวกันเพื่อมาจากคัดกรอง เพราะว่าเรื่องของการคัดกรองเป็นอันดับต้นๆที่ทางวัดตระหนัก อยากจะให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุขในการทำบุญ ปลอดภัย หายห่วงหมดกังวลถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นณปัจจุบันตรงนี้ เพราะฉะนั้นเรียนเชิญทุกคนทุกท่านนะ เข้ามาจอดรถให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ที่ทางวัดเขาจัดสถานที่เอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็ยังพอมีบ้าง แต่ถ้าเกิดท่านวนหาแล้วไม่เจอก็ ขอความร่วมมือเนาะ อนุญาตให้ท่านไปจอด ใกล้ๆที่สุดก็น่าจะเป็นทางด้าน กุฏิพระสงฆ์ สนามฟุตบอลทางด้านหน้าโรงเรียน นะครับ หรือลานจอดรถ ลานจอดรถหลักใหญ่ก็คือ อยู่ข้างด้านหน้าตรงโน้นสถานที่กว้างขวาง แต่ท่านก็จะเดินไกลนิดนึง แต่เดินไกลนิดนึงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าท่านก็เดิน เข้ามาในเต็นท์ ของผู้ที่มาจำหน่ายสินค้า นะครับเดินมาสบายๆได้เช่นเดียวกันแล้วก็เดินเข้ามายังบริเวณ ที่จัดงานนี้ได้ ก็เรียนเชิญเนาะให้ความร่วมมือกับ ทุกท่าน ที่ได้เดินทางมาแล้วนะเป็นห่วงถึงยวดยานพาหนะในวันนี้ซึ่งก็มีมาก เราจะเห็นว่าในขณะนี้เอง มี ผู้ที่นำรถเข้ามายังบริเวณในงานเนี้ยเยอะ แล้วก็จะทำให้การจราจรเริ่มติดขัด เพราะนั้นถ้าให้สะดวกสบายที่สุดก็ลานฟุตบอลได้เนาะข้างกุฏิพระ หรือลานใหญ่ ที่เขามีสถานที่จอดรถกว้างขวางมากมาย จอดได้เป็นร้อยๆคันเลยทีเดียว กว้างมากและท่านก็เดินทางต่อมา แต่ถ้าหากว่าท่านเดินทางมาถึงบริเวณในงานนี้แล้วเนาะวนรถเข้ามาแล้วไม่มีที่จอดก็ส่งผู้ที่เดินทางร่วมกันกับเราซะก่อน แล้วเราก็ไปหาที่จอดรถนะ เรียนเชิญได้เนาะด้านหน้าที่เป็นทางเข้าก็จะมีโคสองตัว ใหญ่ๆนี่แหละ ต้อนรับทุกคนทุกท่านอยู่ นะเป็นนักษัตรประจำปีเกิดของปีนี้เลยทีเดียว ก็เรียนเชิญเข้ามานะทยอยกันมาเรื่อยๆก็ตรวจวัดอุณหภูมิกันซะก่อน สวมแมส แล้วก็ล้างมือ ถือระยะ นี่เป็นสโลแกนของวัดหลักสี่ราชสโมสรในปีนี้เลยทีเดียว ก็ให้ทุกคนทุกท่านปฏิบัติตามกัน นะเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานสร้างบุญสร้างกุศลกับเราด้วย เรียนเชิญนะเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ดอกไม้ธูปเทียนทองที่ทางวัดจัดไว้ให้กับทุกคนทุกท่าน ได้แลกเปลี่ยน เพื่อจะได้ไปบูชาขอพรองค์หลวงพ่อโตกัน นะครับ ท่านก็สามารถนำจตุรปัจจัยของท่านแลกเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนทองได้ นะตาม กำลังทรัพย์กำลังศรัทธาเพราะว่าทางวัดไม่ได้ตั้งราคาไว้ จับจ่ายเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ ดอกไม้ธูปเทียนทองกันได้ทุกคนทุกท่าน ในขณะที่ท่านตั้งใจเดินทางมากราบมาไหว้มาขอพรองค์หลวงพ่อโตแล้วนะครับก็อยากจะเรียนเชิญให้ตักตวงซึ่งกองการกุศล ให้ เต็มกำลังความสามารถของท่านที่ตั้งอกตั้งใจเดินทางมา ในเรื่องของดอกไม้ธูปเทียนทองวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับทุกคนทุกท่านพร้อมนะ ให้ท่านมาจับมาจองเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา จะเป็นดอกไม้พวงมาลัยนะแบบไหนก็ได้หมด ที่ทางเจ้าหน้าที่ก็จะอำนวยความสะดวกให้กับท่าน ถ้าใครต้องการแลกแบงค์แตกสตางค์ นะแลกแบงค์แตกสตางค์ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะ ทางวัดก็มีเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวก ถึงสตุ้งสตางค์ต่างๆที่หากว่าท่านไม่ได้เตรียมมาเพื่อจะทำบุญทำกุศล นะตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาก็มาแลกแบงค์แตกสตางค์กันได้ ได้ดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วก็เรียนเชิญเนาะเข้าไปกราบไปไหว้ขอพร องค์หลวงพ่อโตกันซะก่อนก่อนที่จะไปร่วมสร้างบุญสร้างกุศลตามจุดอื่นๆอีกต่อไป เดินทางไป ยังวิหารหลวงพ่อโต นะเพื่อจะได้นมัสการกราบขอพรปิดทองนะสถานที่ก็มีให้กับทุกคนทุกท่านที่จะเข้าไปนั่งไปกราบไปไหว้ไปขอพรอธิษฐาน คำอธิษฐานก็อยู่ตรงด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อย ท่านมีความประสงค์จะอธิษฐานสิ่งอื่นใด เพิ่มเติมเสริมต่อ นะครับ ก็เรียนเชิญได้ตามอัธยาศัย เพราะว่านอกจากคำอธิษฐานขอพรที่ทางวัดจัดเตรียมไปให้ส่วนหนึ่ง ส่วนใครจะเติม เสริมต่อ สิ่งที่เราตั้งใจปรารถนา ก็ขอพรกับหลวงพ่อโตได้ ไม่ว่าจะเป็นการขอสวยขอรวยขอรอขอสิ่งต่างๆที่เราจะสามารถ ทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานหรือสิ่งใด ก็ กล่าวขอพรกับหลวงพ่อโตเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนใครที่จะมีความประสงค์หลังจากที่ขอพรจบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว นะ จะบ่งบอกให้หลวงพ่อโตได้ทราบเพิ่มเติมว่าเมื่อประสบผลสำเร็จ เราอาจจะมา ถวาย สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้กับหลวงพ่อโต หลังจากที่เราขอพรไปแล้วเราประสบผลสำเร็จก็บอกหลวงพ่อโตไว้ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประสบผลสำเร็จได้ ดั่งใจแล้วก็ปรารถนาก็ย้อนรอยถอยหลังกลับมา เพื่อ จะได้นะนำสิ่งต่างๆที่บอกหลวงพ่อโตไว้นะมาถวายเป็นลำดับต่อไป เพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญได้นะ วันนี้มีโอกาสได้เดินทางกันมา ตั้งแต่เช้า นะครับ เราจะเห็นว่า ถนน ทุกๆเส้นทางที่เดินทางมายังวัดหลักสี่ราชสโมสรก็จะมียวดยานพาหนะ ที่ ร่วมกันเดินทางกันมายังวัดหลักสี่ราชสโมสรเพราะวันนี้มันเป็นวันพักผ่อน วันหยุดนะวันเสาร์ พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันวันอาทิตย์ เมื่อมีโอกาสเช่นนี้เราได้มีโอกาสแล้วเดินทางมาแล้วก็เชิญตักตวงซึ่งกองการกุศล กันให้เต็มความสามารถเลยทีเดียว นะครับ ไปกราบไปไหว้ไปขอพรหลวงพ่อโตนะ ด้านบน นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะไปบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกก็เรียนเชิญ นะด้านบนเขาก็จะมีจุดให้ทุกคนทุกท่านได้เข้าไปเช็คอินไปถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก ก็ไปบันทึกภาพไว้นะส่วนหนึ่งเราอาจจะเป็นที่ระลึกเก็บไว้ดูย้อนหลังว่าครั้งหนึ่งที่เราเดินทางมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโตนั้น สถานที่ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้เป็นช่วงของโควิดทางวัดจัดงานมาครั้งนี้ มีรูปแบบของการจัดงานแบบไหนอย่างไรก็สามารถบันทึกเก็บเอาไว้เป็นข้อมูลถือว่าเป็นหนึ่งนะในประวัติศาสตร์เหมือนกัน เพราะเหตุการณ์อย่างนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมา แล้วก็มีปัญหาอุปสรรคนะกับผู้ที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนอย่างไรก็ตามแต่ เกิดปัญหาอุปสรรคจะไปวัดไปวาไปกราบไปไหว้ไปขอพรปิดทองที่ไหนก็ไม่มี แต่ตอนนี้วัดหลักสี่ราชสโมสรเปิดโอกาส ให้กับทุกคนทุกท่านได้เข้ามากราบมาไหว้มาขอพรก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ที่เราเหมือนกับ ไม่ได้ทำบุญทำกุศลมาช้านาน ก็มีความรู้สึกว่าเมื่อทางวัดเปิดโอกาสให้กับทุกคน